สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง น้องอ้วงของแม่เป็นไข้ค่ะ ไปเข้ามาห้องน้ำมาไปลูก ไปบ่ เพิ่นเป็นไข้มื้อเนี่ย มื้อนี้บ่ไหว เมื่อวานนี้ขึ้นแต่โชว์ มื้อนี้บ่ไหวอีหลีค่ะ ใครซื้ออะไรมาให้ลูก ผู้ใดซื้อหยังมาให้ อันหยัง ผู้ใดซื้อหยังมาให้
แม่จินซื้อขนมมา
เหรอ กินข้าวยัง
ก็กินตั้งแต่ตอนที่แม่
ป๊าด คนกินดูๆ จนแบบ กินหยังบ่ได้เลยมื้อเนี่ย จากที่ย่างไปกินดูๆ แหม ไม่สบาย ป๊าด มันสิบ่จ่อยติลูก
ไข่เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
ไข่สูงค่ะ
บ่มีแนววัดอ่ะ
อันนี้แปลที่เขาใส่มาไว้ได้ที่ไหนแล้ว
ไปได้บ่ล่ะ ไปยากบ่ ไปยากบ่ อยู่ใส่ในกระเป๋าแต่
นี่กระเป๋า
อ๋อ เออ เดี๋ยวของพี่ตุลมาวัด ไปติล่ะ เดี๋ยวจะเฝ้าเบิ่งไปหน่อย มันขึ้นเวลาก่อน หมอลำเบบี บ่ได้หัวเลยพุ่นเนี่ย หมอลำเบบีไข่ พรุ่งนี้ใครจะมารับ พรุ่งนี้ใครจะมารับลูก
ย่ามารับ
ย่ามารับเหรอ เสียงขึ้นดังค่ะ ร้องเพลงบ่ได้
ทำไมไม่ร้อง
เอา คือร้องคนตัว มันแม่บ่ได้หัวเลยพุ่นน่ะ มันมีคนไปกินข้าวเลย กับข้าวเต็มเลย คนมานอนอยู่นำพี่พลอยค่ะ เดี๋ยวรอก่อน ปวดโตติลูก ปวดตัว ปวดเนื้อปวดตัวว่าซั่นค่ะ อ๋อ แดนเซอร์เพิ่นเต้นเสร็จแล้วติ อ๋อ อันนี้เพิ่นโชว์ ตอนนี้โชว์เสร็จแล้ว เหลือแค่ช่วงรำ ผู้ใดฟ้อนเสิร์ฟก็ขึ้นฟ้อนเสิร์ฟ เอาจ้อยจ้อย อะไรนะลูก ก อลิสเป็นคุณหมอบอกพ่อเอกสิอลิสเป็นคุณหมอ
อะไร
แม่นบ่
ยังไม่มีเลยเหรอลูก
มันห้องแล้วติ
ไม่มองหรอ
มันร้องแล้ว
เอาอีกข้างหนึ่งนะลูก เอาอีกข้างหนึ่งข้างนี้ เอาข้างใหม่เด้อ เปลี่ยนข้างอะไรบ่
แม่นจ้ะอาบน้ำไป หยอกไปได้ก็บ่หัวค่ะ
เป็นตะยูอ่ะ
หยอกไปได้ก็บ่หัว มาฮอดจากที่ลงรถมาก็มานอนเลย หมอลำเบบี สู้ๆนะ อากาศหนาวต้องดูแลตัวเองต้องใส่เสื้อหนาๆลูก
พี่ใหม่สู้ๆเร็ว
บอกพี่ใหม่ชี้ว่าพี่หญิงแกล้งลิศ <laughs> ใช่ไหม
แก้ยังไงอ่ะ แก้ยังไง
บอกพี่ใหม่หญิงหายนะ จะได้มาช่วยหนู
ฟ้องยายหน่อยแล้วเนาะอลิสฟ้องยายหน่อยแล้ว <laughs> ส่งแรงใจให้น้องวันใหม่หายไวๆค่ะ คอมเมนต์ได้ค่ะ ให้น้องหายไวๆมันอากาศหนาวขึ้นมาทันทีร่างกายอาจสิปรับบ่ทันเพิ่นว่าเพิ่นปวดเนื้อปวดตัว
แม่ยาหนูหล่นบนรถแม่แน่เลย
เอา ติเราคือบ่บอกแม่
ไม่รู้หนูเพิ่งมาหาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวแม่ไปเอา มันมีเซเว่นอยู่ตรงนี้อ่ะ
อะไรมันอยู่ในกระเป๋านี้
ดังไหม
หลุดเตีย
ดังเหรอ
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้
ที่แรกดัง
ห้องไป
ดังเราบอก ว่ามันจะสีจะหมด หนึ่งนาที
ไม่รู้สั่น
เอาออกมาเบิ่งลงมา
มันก็มันไม่มีอ่ะ
ไม่มี บอกว่ามันหลุดเลยเหรอ
บ่มีแม่นบ่
มันไม่มี
อลิส
หายไวๆนะ ไปบ่ ไปบ่
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไสน้อบัดเนี่ย เสียงเป็นมือๆแบบ ย้านเป็นหวัดอยู่ ย้านเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องกินยาไว้เด้อนะลูก
กางเกงยีนกับบ่ใส่ หลังคาแดงๆอ้อมไปข้างหลัง
เป็นไงก็
รสชาติดีเลย มันกินอะไรรอบหนึ่ง
อยากเสียบเลยขางาน
พ่อเอกการันตีแสดงว่า
มันกินรอบหนึ่งเลยบอกชวนคนนั้นมากิน
แซ่บแท้ๆ เราเปิดฮอดตอนไหนเปิดฮอดตอนไหนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวไปอีก สอดแกงหมอลำมาเต็มเท่าละ
เดี๋ยวหมอลำก็มาจ้ะ
บ่ไหวแล้ว
รอน้องอุ๋งอิ๋งก่อนจ้ะ <laughs> ป้า
มองไงเหรอ
รอน้องอุ๋งอิ๋งก่อน เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งเสร็จงานอุ๋งอิ๋งก็สิมาสุด
แดนเซอร์ได้ยังเขาเต้นรอบแรกแล้ว
เดนเซอร์กำลังสิ
มื้อนี้ถึงล้มเบบีไข่จนได้พุ่นล่ะ หนังเน่าไปเลยเลย
ไปปลุก ไปเอิ้นมา ตาบวมบ่เลย หมอลำเบบีโดนลมฝน เพราะฝนเบิดแล้วตากฝนมื้อแรกน่ะตากฝนแม่นบ่เพราะที่นี่ ฮะ
ย่านเก็บของแล้วก็ได้ตากฝน
มื้อนั้นตากฝนพอตากฝนแล้วหนาวปะเนี่ยหนาวขึ้น จากร้อนๆกลายเป็นหนาว อากาศเปลี่ยนค่ะ
สดๆตอนนี้
จากเคยแล่นกินเบิดมื้อ
สดๆตอนนี้
18 องศา
ฟาเรนไฮต์
แล่นมาหาเฮามาโตเฮามากินเบิดมื้อมื้อนี้เพิ่งสิได้กินน่ะค่ะ ตั้งแต่ออกมาจากบ้านพี่อุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่ากินบ่แซ่บว่าซั่น
ปวดหลัง
ปวดหลังดิลูกเสียงก็มืบๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะมารับใช่ไหม
เอาลิงก์ให้ผมยกตัวนะ
มื้อย่าจะมารับ
ครับเอาจะลิงก์ ตัวนี้ครับ
มื้อนี้เท่าใดแล้วมื้อนี้20แม่นบ่20 22บ่บวงสรวงหนังอุ๋งอิ๋งอะ
แม่น 22บวงสรวง ฝากพี่น้องสนับสนุนนะครับบัตรเริ่ม179 บาท นะครับมีเฉพาะในกลุ่มปิดเท่านั้นเขาไม่ได้เฮ็ดลง YouTube ผู้สร้างกันพ่อเอก พ่อโจไม่หน่อยคือเขา เฮ็ดให้พี่น้องได้ เบิ่ง ความเป็นไปเป็นมาพ่อเอกแม่หน่อยพาลูกพาเต้าอยู่จังใดแต่ก่อนนะ ให้เป็นภาพถ่ายทอดออกมาถ้าเป็นภาพยนตร์นะครับ เขาจะได้กินยา
กินเขาอีได้พาไปกินยา
ฮะ อะไร
อยากกินเล้งแม่
อยากกินเล้งก็สั่งเลยลูก
ไปตามต่อ
เอาเล้งถ้วยหนึงค่ะ
เดี๋ยวเอานี่ก็ได้พอกินตอนเดียว เห็นผู้หญิงกินอยากกินนี่สิ
อืม พอแล้ว
เดี๋ยวจะน้อยเขาบอกว่า
ก๋วยจั๊บ
แดนเซอร์
แอนลิง
ว่าสิโทรเอิ้นพี่มอส
เออเออเนี่ยเออมากินให้มันเร็ว
ตุนอยู่เต้นน้ำแม่หน่อยนั่นล่ะ